ขอแผ่เมตตาหลวง สัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพ นาสันตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอน ทั่วสิงขรสุขทุกวัน สัพเพ บุคคลา มนุษย์สา มาร่วมกัน ผิดใจ โทษมหันต์อภัยกัน มีเมตตา ภุมมา เทวดา ทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพปุริสา อิตถิยา มีทั่วไป สัตว์ทั้งหลายผู้ผูกเวร ขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพ หรือปีศาจ ผีพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอ้นขาว ของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดว่า โชคดีพระมาลัยพ่อแม่ให้ ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ขอแผ่เมตตาหลวง สัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพ นะสันตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอนทั่วสิงครสุขทุกวัน สัพเพ บุคคลา มนุษย์สา มาร่วมกัน ผิดใจ โทษมหันต์อภัยกัน มีเมตตา ภุมมา เทวดา ทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพปุริสา อิทธิยา มีทั่วไป สัตว์ทั้งหลายผู้ผูกเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพ หรือปีศาจผีพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอ้นขาวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัยพ่อแม่ให้ ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ขอแผ่เมตตา หลวง สัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพ นาสันตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอนทั่วสิงครสุขทุกวัน สัพเพ บุคคลา มนุษย์สา มาร่วมกัน ผิดใจ โทษมหันต์อภัยกัน มีเมตตา ภุมมา เทวดา ทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพปุริสา อิทธิยา มีทั่วไป สัตว์ทั้งหลายผู้ผูกเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพ หรือปีศาจผีพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอ้นขาวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัยพ่อแม่ให้ ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพ นาสันตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอนทั่วสิงครสุขทุกวัน สัพเพ บุคคลา มนุษย์สา มาร่วมกัน ผิดใจ โทษมหันต์อภัยกัน มีเมตตา ภุมมา เทวดา ทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพปุริสา อิทธิยา มีทั่วไป สัตว์ทั้งหลายผู้ผูกเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพ หรือปีศาจผีพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอ้นขาวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัยพ่อแม่ให้ ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ขอแผ่เมตตาหล วง สัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพ นาสันตา อเวราอย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอน ทั่วสิงครสุขทุกวัน สัพเพ บุคคลา มนุษย์สา มาร่วมกัน ผิดใจ โทษมหันต์อภัยกัน มีเมตตา ภุมมาเทวดา ทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพ ปุริสา อิตถิยา มีทั่วไป สัตว์ทั้งหลายผู้ผูกเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพ หรือปีศาจผีพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอ้นขาวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัยพ่อแม่ให้ ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพ นาสันตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอนทั่วสิงครสุขทุกวัน สัพเพ บุคคลา มนุษย์สา มาร่วมกัน ผิดใจ โทษมหันต์อภัยกัน มีเมตตา ภุมมา เทวดา ทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพปุริสา อิทธิยา มีทั่วไป สัตว์ทั้งหลายผู้ผูกเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพ หรือปีศาจผีพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอ้นขาวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัยพ่อแม่ให้ ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพ นาสันตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอนทั่วสิงครสุขทุกวัน สัพเพ บุคคลา มนุษย์สา มาร่วมกัน ผิดใจ โทษมหันต์อภัยกัน มีเมตตา ภุมมา เทวดา ทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพปุริสา อิทธิยา มีทั่วไป สัตว์ทั้งหลายผู้ผูกเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพ หรือปีศาจผีพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอ้นขาวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดว่า โชคดีพระมาลัยพ่อแม่ให้ ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพ นาสันตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอน ทั่วสิงครสุขทุกวัน สัพเพ บุคคลา มนุษย์สา มาร่วมกัน ผิดใจ โทษมหันต์อภัยกัน มีเมตตา ภุมมา เทวดา ทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพ ปุริสา อิตถิยา มีทั่วไป สัตว์ทั้งหลายผู้ผูกเวร ขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพ หรือปีศาจ ผีพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอ้นขาว ของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัยพ่อแม่ให้ ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพ นาสันตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอนทั่วสิงครสุขทุกวัน สัพเพ บุคคลา มนุษย์สา มาร่วมกัน ผิดใจ โทษมหันต์อภัยกัน มีเมตตา ภุมมาเทวดา ทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพปุริสา อิตถิยา มีทั่วไป สัตว์ทั้งหลายผู้ผูกเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพ หรือปีศาจผีพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอ้นขาวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัยพ่อแม่ให้ ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย